มามาพี่้องมากินไกอ่อปิดน้ากันมานี่ในตอนคำมัน,นีีเมนเห็ดไกอ่อปิดกินอ่าไก่กับเป็นไกบ่บานพอดีแสบสัมเนียกับมักกันไว้เรียบร้อย,ลยแล้วสำหรับไก่อ่ขั้นตอนการเห็ดกะซีบุญญากระซาในการเห็ดไกอ่อปิดอเดกอกซิมีถาดห้องครับน้ำ้กอกซิเม่แก้วซุปอันไก่แล้วก็มีแนวงม สำหรับการเห็ดไก่อปิี่ก็แเมในใส่ระบบทานที่มักเลยก็แมนถอกสใส่ไก่คือเก่าป่าเห็ดห้มันนัวมาฮอดขั้นตอนกันเอาปิดงุ่มเอาปิดงุ่มปลาไว้กับประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้นล่อทาไก่อปิดสุกลงมาเกี่ยวเขาอยู่ตามาหน้าในส่วนยำขึ้นมาเกี่ยวเขายำขึ้นอากาศนีกน่ก็เย็น นั่นนี่ก็แเมนตัดเอา,เอาไก่จัดรัดกันเก,กี่ยวไก่เจ้าหน้าเอ้ามาหอดน้านนี้ก็แเมนสามชิปสี่ชิปนาทีเดดก็มาไขเบิร์งไก่ออปิดนี่โอกระเดืองกระไปกระเดืองกรบปุ่ดีแซ่ดไก่มา嘛พี่น้องมากินน้วกันมากินเขาอยู่ไฮย,ยู่หน้ามาเนี่ยพรไกส่สิซุกนี่ก็ลงไปเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ามอือเขาอ่าใหญ่ยูหน้าไหม